วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 ที่บ้านเลขที่ 13 หมู่ 4 ตำบลโพนฆ้อง อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นโรงงานทำปลาร้าส่งขายใหญ่ที่สุดในอำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ชื่อโรงงานปลาร้าตู้นัน ซึ่งมีนายสุนันทาคำสร้างอายุ 63 ปี และนางศรีนวลคำสร้างอายุ 61 ปี สองสามีภรรยาที่ยึดอาชีพทำปลาร้าขายสืบทอดกันมานานนับ 50 ปีโดยได้รับถ่ายทอดจากรุ่นพ่ออีกทอดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านรู้ดีว่าผัวเมียคู่นี้มีความขยันขันแข็งในการทำมาหากินอย่างมาก นางศรีนวลคำสร้างได้เปิดเผยว่า ตนและครอบครัวยึดอาชีพการทำปลาร้าขายมานานแล้ว ในขณะนี้มีปัญหาเรื่องวัตถุดิบ คือปลาร้ารวมมีปลาขาว ปลาสร้อย และปลาเกล็ดขนาดเล็กอื่นๆ เริ่มขาดแคลนหนักมาตั้งแต่ปี 2557 สาเหตุเกิดจากแห้งแล้งโดยปลาธรรมชาติที่ใช้ทำปลาร้ายิ่งหายากขึ้น โดยมีอาชีพของชาวบ้านอำเภอสร้างคอมที่ทำปลาร้าขายได้รับความเดือดร้อนในตอนนี้ จากที่เคยมีชาวบ้านนำปลาร้ารวมจากพื้นที่ต่างๆทั้งในจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย มาส่งขายให้จำนวนมาก ก็ลดลงไปเหลือเพียงปีละ 7-8 ตันเท่านั้น ส่วนการสั่งซื้อปลารวมมาจากจังหวัดในภาคกลางนั้น ตอนนี้ภาคกลางเองก็ไม่ค่อยมีปลาส่งให้ในแต่ละปีนั้นจะต้องทำปลาร้าไว้จำหน่ายประมาณปีละ 30 ตัน ทำให้ตนและเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาช่วยกันทำปลาร้าขาย แต่ในปัจจุบันทำปลาร้าได้เพียงประมาณ 7-8 ตันเท่านั้นเอง นางศรีนวลคำสร้างได้กล่าวว่า สำหรับผู้ประกอบการทำปลาร้าส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด เพื่อนำเอาไปเป็นส่วนประกอบอาหารอีสาน โดยเฉพาะในส้มตำมะละกอ เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบคือปลารวมโดยมีตลาดรับซื้อในจังหวัดอุดรธานี เลย หนองคายเป็นหลัก และคาดว่าในอนาคตยิ่งจะขาดแคลนวัตถุดิบลงไปอีก เพราะสภาวะแห้งแล้งยิ่งรุนแรงขึ้นทุกปี